ภาพชีวิตปัจจุบัน เจี๊ยบชมพูนุช เลิกรากับแฟนหนุ่มผู้กำกับคนดัง บอยเจตนิพัทธ์ มีข่าวว่าฝ่ายชายเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปอย่างรวดเร็ว งานนี้เลยทำให้สาวเจี๊ยบถึงกับงง เจ้าตัวทราบข่าวเพราะมีเพื่อนส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับตนแทนเพราะเข้าใจผิด ส่วนตัวเข้าใจที่ไม่มีการเชิญตนไปร่วมงาน เพราะคงเป็นมารยาทที่ไม่เชิญตน พร้อมแสดงความยินดีกับอดีตแฟน ที่มีครอบครัวที่สมหวัง เผยเพื่อนๆ คอยให้กำลังใจโดยตลอด ไม่โกรธหากเพื่อนๆรักกว่า เก้า ปี ได้จบลงก่อนมาเจอรักใหม่ เป็นดาราร่วมช่อง นักแสดงสาวมากความสามารถ เจี๊ยบชมพูนุช เคลียร์ข่าวเป็นนักแสดงสายติสต์ เลือกรับงาน พร้อมอัปเดตความรักกับหวานใจ ปูไข่พงศิริ หลังคบกันมา เก้า ปี ผ่านทางรายการเรื่องความรัก คุณคบกับคุณปูไข่มา เก้า ปี เจี๊ยบบอกว่า เก้า ปี ยังไม่แต่ง ยังไม่พร้อมเหมือนก่อนหน้านี้ เจี๊ยบกับปูไข่ เราเคยทำอาชีพเดียวกันมาตลอด เจ็ด ปี เราเป็นนักแสดงเหมือนกัน พอช่วงโควิดเราตกงานปุ๊บ อาชีพนักแสดงต้องหยุดชะงัก มันไม่มีรายได้เหมือนเดิม มันทำให้เรารู้สึกว่า จริงๆเราสองคนไม่มีความมั่นคงอะไรเลย ช่วงนี้เจี๊ยบว่าปูไข่เขาพยายามพัฒนาศักยภาพตัวเองในด้านอื่นๆ เขาก็เปลี่ยนสายงานแบบชัดเจน ซึ่งหนูก็สนับสนุน จากความรักที่ผ่านมา มันสอนอะไรเราบ้าง เจี๊ยบบอกว่า มันจะพัฒนาให้เราโตขึ้น จะทำให้เรารู้ว่า เราจะใช้ชีวิตอยู่แบบไหน แล้วมันทำให้เรารู้ว่า ต้องรักตัวเอง และการเป็นตัวเองมันสำคัญที่สุด เป็นตัวเราในโมเมนต์ที่เรารู้สึกด้อยค่าตัวเอง มันจะทำให้ชีวิตส่วนอื่นของเรา มันหม่นหมองไปหมดเลย